PEA NE3 ขอนำเสนอมาตรการควบคุมอุบัติเหตุของ PEA NE3 รวมทั้งสิ้น 17 มาตรการ ควบคุมทั้งหมด 5 ด้าน ประกอบด้วย 1. ด้านบุคลากร 9 มาตรการดังนี้ ประชุมคณะกรรมการความปลอดภัย และอาชีวอนามัย และเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย จัดอบรมด้านความปลอดภัยให้พนักงานช่างควบคุมงาน พนักงานฮอตไลน์ และพนักงานชุดเชื่อมสาย เพื่อทบทวนความรู้เกี่ยวกับหลักปฏิบัติ และแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย จัดอบรมหลักสูตร การปฏิบัติงานก่อสร้าง และซ่อมแซมระบบไฟฟ้า ตามมาตรฐานงานก่อสร้าง และตามหลักปฏิบัติเพื่อความปลอดภัย ให้แก่คนงานก่อสร้าง ปรับปรุง บำรุงรักษา และแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง โดยดำเนินการร่วมกับบริษัทจัดหาคนงาน พร้อมออกใบรับรองความรู้ความสามารถ และให้จป.เร่งรัดอบรมคนงานของบริษัทให้เป็นไปตามสัญญา ฝึกซ้อมอพยพดับเพลิง หนีไฟ เป็นประจำทุกปี จัดอบรมสัมมนาและดูงาน หน่วยงานด้านความปลอดภัย จป.และคณะกรรมการกปล.เพื่อทบทวนมาตรการด้านความปลอดภัย แลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ด้านความปลอดภัย จัดอบรมผู้รับเหมา หลักสูตรมาตรฐานการติดตั้งอุปกรณ์ และสายไฟฟ้าภายในอาคาร 2. ด้านอุปกรณ์ความปลอดภัย รวม 2 มาตรการ ดังนี้ ติดตามบริษัทจ้างเหมาบริการงานด้านไฟฟ้า ให้ดำเนินการตามสัญญาจ้าง โดยให้จัดหาอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลให้ครบถ้วน และตรวจสอบความครบถ้วน ความพร้อมของเครื่องมือ และอุปกรณ์ความปลอดภัย 3. ด้านกระบวนการปฏิบัติงาน 2 มาตรการดังนี้ การซักซ้อมทบทวนความปลอดภัยก่อนปฏิบัติงาน Safety Talk ประจำชุดปฏิบัติงาน เป็นประโยชน์ในเชิงป้องกัน หรือเตือนสติเพื่อนร่วมงานด้วยกันเอง ส่งเสริมให้ทุกคนในหน่วยงานมีส่วนร่วมในการพูดคุยถึงเรื่องความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อนำไปสู่การป้องกันอันตรายจากการทำงาน ให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัย ตรวจสอบความปลอดภัยในการปฏิบัติงานของทีมงานก่อสร้าง ปรับปรุง และทีมงานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ให้ครบทุกชุดปฏิบัติงานของการไฟฟ้าที่ตนสังกัด 4. ด้านยานพาหนะ 2 มาตรการดังนี้ ตรวจสอบความปลอดภัยของยานพาหนะและเครื่องมือกล ประจำรถทุกชุดปฏิบัติงาน และ อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัย 5. ด้านการรณรงค์สร้างจิตสำนึกความปลอดภัย 2 มาตรการ ดังนี้ จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ด้านความปลอดภัย และจัดนิทรรศการความปลอดภัย
จากการดำเนินการตามมาตรการควบคุมอุบัติเหตุ PEA 3 ส่งผลทำให้ ค่าดัชนีการประสบอุบัติภัย ไตรมาส 2 อยู่ในเกณฑ์ระดับ 5